เฮือนพักนองมณีนะครับอันนี้ผมพักอยู่นะฮะอยู่บริเวณเมืองยมราชนะครับเส้นทางการเดินทางมื้อนี้นะครับผมจะต้องเดินทางนะฮะไปทางเส้นถนนหมายเลข12นะครับมุ่งหน้าออกไปทางเส้นนี้จะไปทะลุเวียดนามนะครับหลังคังนะฮะผมจะต้องเลี้ยวหลังคังเข้าบัวลพาแล้วก็ต้องออกไปทางเซโปนนะฮะโดยมอเตอร์ไซค์ผมแพ็คของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ เอาละครับออกเดินทางได้แล้วนะฮะวันนี้เที่ยงเลย 12.00 น.นะครับ ไปเดินทางต่อดีกว่านะฮะ บนเส้นทางหมายเลข12ซึ่งจะมีรถบรรทุกนะฮะแล่นไปแล่นมาแล่นไปแล่นมาบนถนนเส้นนี้นะฮะ เฮือนพักน้องมณีนอนสบาย แวะเติมน้ำมันนะครับอยู่นี่เบนซินเอิญว่าแอสซังนะฮะอัดแอสซังไป 50,000 ก็จะเติมไปตลอดสายนะครับน่าจะมีปั๊มน้ำมันไปจนฮอด แต่ว่าแดดอย่างแรงเลยครับ12เที่ยงตรงๆเลยฮะ ยังไงไปเจอน่าจะและผ่านถนนหมายเลข12นะครับเข้าหลังข้างนี้ก็ถือว่าเป็นเมืองนาดานอีกเมืองนึงนะครับที่อยู่ก่อนฮอด เวียดนามนะครับเป็นประตูสู่เวียดนาม แอสซัง ล้นวะ หลังคังฮอดแล้วครับหลังคังครับแวะกินกาแฟก่อนครับ เริ่มจะหิวนอนแล้วนะฮะกะระยะทางที่ผมจับ GPS อยู่เส้นทางที่จะไปเส้นหลังคังไปบุรพานะครับฮอดเซโปนอยู่ที่154กิโลนะฮะ โอ้โหไกลเลยนะครับหลังคังนะฮะ แดดยังเปรี้ยงเลยนะฮะแดดนี่บ่มีเมฆเลยนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะไปเดินทางต่อดีกว่า ไป แวะเติมน้ำมันไปอีก50,000นะ อัดน้ำมันพยายามอัดน้ำมันให้เต็มถังตลอด ต้องเอาไปเส้นนี้ครับ ซึ่งวันนี้ผมเป็นการเดินทางผู้เดียวนะฮะ เมื่อกี้เคยใช้เส้นนี้แต่เป็นการเดินทางหลายคน ไปติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมุ่งหน้าสู่เซโปน กับเส้นทางดินลูกรังนะครับไปจนสุดเลยนะครับโบรพาแล้วก็ตัดเข้าไปยุคพุทธครับวีระบุรีนะฮะจนฮอด เซโปนเลยนะครับจะเป็นลักษณะดินอย่างนี้แหละนะฮะ น่าจะเลี้ยวซ้าย ป้ายอะไรก็ไม่รู้ มาฮอดมีทางแยกครับ มีทางแยกซะแล้วไปบูรพาทั้งพี่บ่อ้าย บูรพา
ไปเลี้ยวซ้ายในรถไฟตรงนั้น
อ๋อบุเลี้ยวซ้ายมองลักไฟนี่แต่ซื้อไปก็ได้ยันบ่
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
ค่าน้ำ
โอเคโอเค น้ำไหลบ่เดี๋ยวนี้
หลายละ
ไหลบ่โอ้ น้ำไหล ต้องไปทางพีครับเมื่อกี้ถ้าตรงไปก็ได้ครับแล้วค่าน้ำอ้ายเพิ่นก็เลยบอกว่าให้ผมซื้อมานี้แล้วก็ออกซ้ายนะ สิไปโบรพา
ไปเลยไปเลย
ซื้อไปนี่บ่มันไปยังทางนั้นมันติดน้ำบ่
น้ำทางไปเลยไปเลย
ลายบ่ น้ำลายบ่อันนี้มันติดน้ำบ่นี่
บอก
โอ้ติดน้ำมีโข
ไปเลยไปเลย
บ่ โอเค ฮะ อ๋อน้ำครับมีปัญหาน้ำเขาว่าน้ำยังไหลอยู่ แสดงว่าเขาเอสเส้นทางลบน้ำค่ะนี่ เส้นทางหลบน้ำ เป็นเส้นทางลบน้ำ ว่าเป็นเส้นทางไหม้นะฮะ ตัดเส้นทางไหม้เพื่อที่จะลบน้ำ นี่น้ำก็ไหลอยู่ด้วยเนาะน้ำไหลฮะน้ำไหล น้ำเป็น สีครามเลยครับ น้ำเป็นสีครามโอ้งามครับงาม ฮะ แดดกับโคตรฮ้อนเลย โอ้ด้านหน้าเขาเก็บกู้วัตถุระเบิดครับนี่ เก็บกู้วัตถุระเบิด เก็บปะแตะ โชคอัพนี้ทำงานหนักเลย โอ้ทางเบียง ทางเบียงทางเบียง แสดงว่าขัวขาดครับ สะพานขาด อุ้ยโบแมนตัว โป๊ะครับแพร่ ที่ข้ามไปบุรพาครับเขาจะต้องข้ามเซบั้งไฟด้านหน้านี่คือน้ำเซบั้งไฟ โอ้น้ำยังลายเลยอ่ะ โอ้โห จอดเบิ่งกันครับ ตะกี้น้ำบ่อลายปานนี้อันนี้ถือว่าน้ำไหลอยู่ฮะ เดี๋ยวต้องเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือนะครับ แพขนานยนต์เขาน่าจะไซส์แพใหญ่เลยฮะ ไซส์แพใหญ่ น่าจะไซส์แพใหญ่ โอ้หอน ทางคุณแพใหญ่ แพใหญ่ น่าจะไซส์แพใหญ่ครับ <laughs> สบายดีไอ้ น่าจะได้ไซส์แพ ขนาดย่นถ้าเป็นเหือน้อยน่า จะมีปัญหาแน่นอนเลย เดี๋ยวบอยเขาเอาแพใหญ่มาเลยฮะ รถหนัก ในอดีตนะครับถนนเส้นนี้เคยเป็นถนนที่ลำเลียง รถถังนะฮะ รถถัง เพิ่นว่าเป็นสะพานอยู่ที่อยู่ใต้น้ำนะครับนี่คือสะพานใต้น้ำตอนนี้ปริมาณน้ำโคตรหลายเลยซึ่งสะพานทางบุญสร้างยังหมดแล้วครับกะเพ่พังไปแล้วนะฮะน่าจะหมดแล้วแล้วล่ะ เจอกระแสน้ำครับน้ำมาสูงระดับสะพานพัดครัวพังไปเลยฮะถือว่าน้ำแถวนี้หลายเติบเลยมันเป็นเรือนี่น้อยครับ เข้าพัดจะข้ามแบบ เรือใหญ่นะนี่ฮะเป็นเรือนี่น้อยยังซีบุคือนะ ข้ามแบบโป๊ะขนาดใหญ่เลยดีกว่า เอาละครับเดี๋ยวใดเดี๋ยวผม เอิญโป๊ะนะฮะ เอิญแพขนาดย่นขนาดใหญ่ก่อนครับเพื่อที่จะ เอารถข้ามเพราะว่ามันหนักครับถือว่าหนักเลยโบยักเสี่ยงไป เขาจะให้บริการอยู่บดอ ฮะ เดี๋ยวผมลงไปถามกันครับ ไอ อันนั้นเขาโบไซบ่ ยักไซขนาดนั้นนะ รถค่อยมันหนัก ฮะ
เจ้าชื่อเท่าไหร
เอาก็เอาปกติให้ขั้นเท่าไหร่ล่ะ ปกติขั้นเท่าไหร่50บ่
ถามเจ้าของเขาแล้ว
ใส่เจ้าของเขาอยู่ใส่ ถามให้แน่ว่า มาฮับแน่ ไฮเฮอน้อย เสียว <laughs> แต่ไซเฮอยังซีมันเสียวครับเรือยังซีมันเสียวแต่ไซแพขนาดย่นขนาดใหญ่เลย เอาละฮะ เดี๋ยวท้าเขากันครับแดดเขาร้อนเลยครับตอนนี้โอ้สุดยอด เลยนะฮะ นี่ก็เป็น สะพานใต้น้ำนะครับซึ่งตะกี้นะฮะลำเลียง ยุทโธปกรณ์นะครับเป็นเส้นทางสายโฮจิมินเทลนะฮะเส้นนี้กับตัดผ่านหลังข้างตัดผ่านบุรพาให้กันนะครับ ไปถามเบื้องก่อนครับเดี๋ยวถ้าเขาเบิ้งเดี๋ยวเฮาเอารถมอเตอร์ไซค์เฮาลงไปไกลๆโอ้ยเบิ้งเรือเมื่อกี้นี่ตายคักๆเอาไปฮะ ข้าเราขึ้นไปนี่โอ้โหเสียว มาหอดป่านนี้แล้วนะฮะ เอาละครับนี่แหละ เดินทาง มาจนฮอด จุดที่จะต้องข้ามเซบั้งไฟนะครับจุดตรงนี้คือเซบั้งไฟ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ เป็นโป๊ะอันนี้ใส่รถยนต์ครับแต่เฮาบ่เลือกเอาเรือน้อยเพื่อความลดอัตราการเสี่ยงนะครับเสียเงินแน่กะบ่เป็นหยังกะนี่แหละใส่แพขนาดยนต์ขนาดใหญ่นี่แหละนะฮะแพโป๊ะที่สามารถใส่แม้กระทั่งรถ6ล้อได้ สบายดี <laughs> โอ้ยบกล้าเอาเฮือน้อยเฮือใหญ่แหละ ได้เนาะ โอเค โอเค โอ้ เรียบร้อย อ่ะ เอาขึ้นแพร่ละ <laughs> นี่ฮะปกติก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ แต่เฮาใช้แพร่ขนาดย่นนะครับตอนแรกว่าจะเอาโดรนขึ้นมันขึ้นบ่ได้ไม่ยากโหดอกนะ รถมันไปได้ตัวน่ะ โอ้ ว้า โอ้รถ10 ล้อไป <laughs> ลุยน้ำเลย ปาด คักซะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงไงคลิปภาพกัน 50,000เป็น โอ้ฮ้อน
ไปฮอดไส
ฮอดเซปูน เซปูน เซปูนเมืองนอง อ้าว thank you ขอบใจขอบใจ โดย ไป สบายดีสบายดี ไป โอ้ก็เป็นเส้นทางที่ว่า ถ้าเอารถจักรน้อยมากก็เมื่อย ดีนะเอารถ ใหญ่มาก แต่ก็ ครับได้เต็มที่ก็60 60 70 60 70ก็ถือว่าเร็วแล้วฮะ เดี๋ยวเขาจะกายหมู่บ้านนี้ไปครับยิงยาวๆฮอดบัวละพา จะเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับที่ใครจะเดินข้างไปหลังข้างจากบัวละพาไปหลังข้างก็ต้องผ่านหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะ กิ๊ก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 สาวน้อย เป็นหมู่บ้านน้อยๆเงียบสงบนะครับตั้งอยู่แคมป์ ริมน้ำเซบั้งไฟนะครับมาที่ตามเส้นทางการเดินทางนะครับของนาเซโปนเขาจะฮอดจังมงเนาะพี่หอนตายมันเด้อ โอ้ใส่ปอกคอ ใช่ครับ เห็นยังกันนี่ <laughs> เอาละฮะ
ทางนี้นะบือ
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดจากอเมริกากำลังเก็บกู้วัตถุระเบิดอยู่ กำลังสิบอมเนาะบึ้มมาแตะ
บึ้มเมื่อแล้วใคร
ฮะ โอ้พี่บอกมายุบพี่บอก
เอาอยากถ่ายก็ถ่ายเลยเด้อ
ฮะ ถ่ายอยู่
บายดีเอาแม่ลูก
ว้ายสบายดีสบายดีเร็วอู้
บายดีบ่าวโอ้
ตุ้มเลย
บึ้ม
โอ้โห
ว้าวไปทางไหน
โอ้
พูดไปพูด
ระเบิด ยานอยู่บ่
ย่านโอ้ย
ยางเข้าโคเข้าป่ายานอยู่บ่
ย่าน
สิเป็นหยังเหยียบสิเป็นหยังกระตุ้มซื้อ เนี่ยรถอเมริกาลาว
นี่มาทุกทีค่ะปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยแล้ว
หมดแล้ว ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้ว ย่างไปทั้งเลยนี่
ไปอาบน้ำ
สิพากันย่างไปทั้งเลยมาลบมาแตะคักเนาะ ตุ้มเลยอะ
โอ้ยมาอันเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวเข้าเนาะแล้วแล้ว
โดยย่าง
ให้
เอาไปเลยเลยเนาะโอเคโอเค เอาไปกันเด้อบัดนี้ลบมาแตะ <laughs> หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับเมื่อกี้ระเบิดดังตุ้มโอ้ยเป็นญาติเลย อ๋อ ยานเศษสะเก็ดระเบิดนะมันกระเด็นมาใส่เขาให้ลบหลังรถ โอเคครับ กระเซียวไปน้ำยู่ฮะกระเซียวไปนิดนึงลบกับเด็กน้อยเมื่อกี้ กับสาวไห้สาวนามาเอ็ดนาอยู่นี่กระเซียวอยู่ได้เนาะเอ็ดนานี่กระเซียวอยู่ครับบัวลพา พอแล้ว บัวลพา เส้นทางบ่ได้ย่านอย่างครับย่านแต่แดดแสงแดด แสงแดดที่แผ่ที่เผาอย่างรุนแรงเลยฮะ โอ้ย เดี๋ยวเราต้องเข้าวิบัวลพาหาน้ำเย็นๆกินก่อนครับ เดี๋ยวที่เบื้องเมืองบัวลพาก่อนครับ บัวลพา เป็นเมืองอยู่ไกลมากเลยฮะ เป็นเมืองที่อยู่ไกลเราต้องเลี้ยวขวาไปอย่างพี่ครับ เดี๋ยวเราซื้อไปเบื้องนะครับเบื้องเมืองเบื้องเมือง หาน้ำเย็นๆกินก่อน ข้ามขัวเหล็กครับขัวเหล็กขัวเหล็ก ข้ามน้ำเซบั้งไฟ น่าจะแม้นะ เสียงปันระนาดเอก บ้านนาพนังเลย
เว้าเป็นก่อนมายายเกี่ยวฟังน้ำเดียวเบิ่งก่อนนาเล่าเรื่องเล่าความเป็ มาอีปู่อีย่า
เป็นเมืองถือว่าเมือง
อีตาอีนาย
ใหญ่นะครับเมืองใหญ่อยู่
เป็นเรื่องจริง
มีปั๊มบ่เนาะ
อิงตำนาน
มีปั๊มน้ำมันให้เราไหม
เฮาลูกหลานศึกษาไว้
ที่ค่อยเบิ่งเมืองโหระพาก่อน ด้านหน้านี่น่าจะแมนเมืองโหระพานะ
พี่น้องเฮา เผ่าผู้ไทย สืบเสือสายมาแต่สิเลิง ปู่สั่งมาอีตาสั่งไว้
ตลาดสดนำ
คนผู้ไทย หักแพงเดียวเด้อไหลเสือสายมีไก่มีเคือเป็นจุ่มเป็นเจอเสือแสงอันเก่า
ไปหาปั๊มกันครับ
อยู่ฝั่งซ้ายแม่น้ำของเดี๋ยวนี้ห้องว่าเมืองลาวหลายห้อยปี ตะกี้ตะเก้า เป็นห่มเงา ของกรุงสยาม เอ่ย